นี่ผมกำลังติดไฟนะฮะ แล้วก็มีกีตาร์ติดหลังนะครับผม รู้สึกดีมากเลยนะครับ
ถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว คือตอนนี้นะผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนเข้ามาเยอะขนาดนี้และเป็นโปรถึงสองคนนะครับผม ซึ่งดูชื่อแคนไหมครับ ที เอช เอ ไอ ครับผม คนที่ผมเพิ่งแซวมันไปเมื่อกี้ว่า คนไทยนี่หว่า และมันก็เล่นโปรครับผม ดูดิ
ชอบมากๆคนไทยเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยคนไทยแม่งน่าหีว่ะ
ขนาดกูไม่อยากด่าคนประเทศตัวเองนะเนี่ยแต่แม่งก็เหี้ยจริง
น่ะไอ้เชี่ยมันมายังไงไม่รู้ มันเอาระเบิดลงกูเลยว่ะ นะท่านผู้ชมก็
อะไรวะแค่แม่งเริ่มมาแม่งก็จะมาดักอันนี้กูแล้วอ่ะจะมาดัก supply มึงอ่ะโคตรเหี้ยเลยเว้ย
นะก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับ คนไทยเล่นโปรครับผม GTA สังคมน่าอยู่มากครับ ขอบคุณครับ